วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีมดูแลเยียวยาจิตใจ เอ็ม แคท กรมสุขภาพจิตลงพื้นที่จากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่และอุทกภัยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายส่งทีมปฏิบัติการ เอ็ม แคท โรงพยาบาลสวนปรุงสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์และศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งบูรณาการร่วมกับเขตสุขภาพที่หนึ่งดูแลช่วยเหลือเยียวยาจิตใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้สูญหายผู้บาดเจ็บและกลุ่มเปราะบาง นายแพทย์ศิริศักดิ์ทิติดินกรัดรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่าจากนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขให้บุคลากรทางการแพทย์พร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนกรมสุขภาพจิตจึงได้ส่งทีม เอ็ม แคท ลงพื้นที่ปฏิบัติการร่วมกับทีมแคทจังหวัดและอำเภอบูรณาการกับทีมสาธารณสุขทุกฝ่ายเพื่อประเมินสถานการณ์ประเมินสภาวะสุขภาพจิตสุขภาพจิตประชาชนซึ่งถือว่ายังอยู่ในระยะวิกฤตและฉุกเฉินด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบจากการสูญเสียได้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้สูญหายผู้บาดเจ็บและกลุ่มเปราะบางให้ได้รับการดูแลด้านจิตใจทันที นายแพทย์ศิริศักดิ์ทิติดินกรัดกล่าวต่อว่าทั้งนี้ได้มีการจัดทีม เอ็ม แคท จำนวนสองทีมโดยทีมแรกลงเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุดินโคลนถล่มซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการดูแลจิตใจผู้ประสบภัยในระยะแรกเนื่องจากการที่อยู่ในสถานการณ์คับขันกดดันตระหนกตกใจการหนีเอาชีวิตตลอดการเห็นผู้เสียชีวิตที่ยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อาจมีอาการช็อกมึนงงหวาดผวาจนเกิดความเศร้าความรู้สึกผิดความรู้สึกหวาดกลัวจนนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวตามมาทีม เอ็ม แคท จึงต้องประเมินสภาพจิตใจของผู้ได้รับบาดเจ็บครอบครัวผู้เสียชีวิตและเตรียมวางแผนการดูแลจิตใจต่อไป ในส่วนของทีมสองลงเยี่ยมผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์อุทกภัยโดยลงติดตามเยี่ยมในศูนย์พักพิงเทศบาลตำบลแม่สายศูนย์พักพิงศาลาผู้สูงอายุและศูนย์พักพิงวัดพรหมวิหารซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบที่เป็นกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กและผู้สูงอายุเน้นย้ำให้มีการประเมินสุขภาพใจและใช้หลักการปฐมพยาบาลด้านจิตใจ Psychological First Aid พี เอฟ เอ ลดความเสี่ยงต่อการมีปัญหาสุขภาพจิตระยะยาว นายแพทย์กิตกวีโพโนผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิตและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงกล่าวว่าสถานการณ์ภาพรวมจากผลปฏิบัติงานดูแลจิตใจผู้ได้รับผลกระทบทั้งสองพื้นที่ในวันนี้ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบมีประชาชนผู้ได้รับผลกระทบในศูนย์พักพิงจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คนโดยทีมได้มีการวางแนวทางการแบ่งกลุ่มผู้ประสบภาวะวิกฤตที่มีความเสี่ยงต้องเฝ้าระวัง Psychological Triage เพื่อการติดตามเป็น สาม กลุ่มดังนี้กลุ่มเสี่ยงสูง แดง ได้แก่ผู้บาดเจ็บญาติผู้เสียชีวิตผู้ที่มีความคิดฆ่าตัวตายกลุ่มเสี่ยงปานกลาง เหลือง ได้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุติดบ้านหรือติดเตียงผู้มีประวัติใช้สารเสพติดผู้มีประวัติการรักษาทางจิตเวชหรือผู้มีความเครียดกังวลท้อแท้สิ้นหวังจนรบกวนการดำเนินชีวิตในส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำหรือไม่เสี่ยง เขียว ได้แก่กลุ่มที่นอกเหนือจากที่กล ห้า มาข้างต้น ทั้งนี้ทีมได้เตรียมวางแผนประเมินความเสี่ยงและแผนการเยียวยาจิตใจต่อไป อย่างไรก็ตามเน้นย้ำให้ทุกกลุ่มได้รับการดูแลปัจจัยสี่และการช่วยยอเหลือสนับสนุนด้านความมเป็นอยู่ทั้งสุขภาพกายอและใจเบื้องต้นได้แก่อาหารเครื่องนุ่งหามอที่อยู่อาศัยยารักษาโรคที่จำเป็นผู้ป่วยเดิมต้องได้รับยาอย่างต่อเนื่องจัดให้อยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีปลอดภัยมีความเสี่ยงน้อยหากพบความผิดปกติประสานหน่วยบรรเทาสาธารณภัยหรือกู้ชีพกู้ภัยโทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือ หนึ่งหกหกเก้า ตลอด ยี่สิบ